เขตฐานทัพเผยโมเมนต์งานเข้าลืมวันครบรอบแต่งงาน 11 ปีค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของเขตฐานทัพและสาวแนททักษยาตอนนี้ลูกชาย น้องดีด้าเติมความสุขให้คุณแม่เต็มๆค่ะ ก่อนหน้าทั้งเขตเองและแนทเองตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเจ้าตัวเองก็ร่วมใจเปิดใจถึงเส้นทางความรักนะคะว่าแอบน้อยใจค่ะหลังจากที่เขตเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีวันรักแนทได้มากกว่าคนเก่า ล่าสุดทางเขตได้โพสต์ภาพคู่ของภรรยาที่รัก โดยบอกสารภาพผิดคือลืมวันครบรอบ 11 ปีเจ้าตัวเผยว่าแต่งงาน 11 ปีแล้วเหรอเนี่ยลืมไปเลยถ้าแฟนคลับไม่เตือนจริงๆแล้วเนี่ยคือรักหมวยเหมือนเดิมนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะทางทีมงานเองก็ขอให้ครอบครัวนั้นมีความสุขมากๆค่ะ